สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับกิ๊ฟนะคะ ช่องกิ๊ฟดั้มซิ่งสายป่านะคะ เฮ้ย เห็นเหงื่อปะ เห็นเหงื่อปะทุกคน เห็นเหงื่อแล้วเห็นแดดปะ แดดบักอย่างฮ้อนเลย เหงื่อบักอย่างหลายนะทุกคน ตอนนี้แม็คโครฮ้างนะทุกคน มันพังแต่มื้อเช้านี้แล้วนะ พูดถึงว่านะ มันสตาร์ทบ่ติดนะ มันขึ้นโค้ดแล้ว พอสอบถามช่าง ช่างเพิ่นบอกว่าเป็นนำหัวฉีดนะทุกคน เป็นนำหัวฉีด ซึ่งมื้อเช้านี้กิ๊ฟก็สั่งหัวฉีดแต่เมื่อวานนี้แล้วแหละ แม่สั่งเมื่อวานนี้ มื้อเช้านี้ก็เลยไปเอาอยู่เคอรี่นะทุกคน อยู่ที่เคอรี่บ้านเพิ่มนะ ซึ่งไปเอามา เปลี่ยนเบิดเลย เปลี่ยนเบิดซุหัวเลยนะทุกคน เปลี่ยนหกหัว หัวฉีดเปลี่ยนทั้งเบิดหกหัวนะ เปลี่ยนทีเดียวเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เปลี่ยนซื้อมา เปลี่ยนบ่ทันได้โดนแล้วมันก็เป็นอีก เป็นอีกจั่งซี้นะทุกคน เป็นอีก เป็นอีก แล้วบัดนี้ช่างก็เลยแบบ เพิ่นก็เลยบอกว่า ถ้าอยากให้มันจบอะ เปลี่ยนเบิดซุหัว เพิ่นบอกว่าจั่งซี้แม่นบ่ อันนี้ก็ลองเบิ่งนะ บัดนี้ทางนี้ก็เลยลองเบิ่งนะว่า ถ้าเปลี่ยนเบิดซุหัวแล้วมันสิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะทุกคน ก็คือแบบ ตอนนี้คือเปลี่ยนเบิดซุหัวเลยนะ อุ้ย กิ๊ฟฮ้อนแฮง ออกไปแบบ ไปกินข้าวเมื่อกี้อะ ไปหาพาข้าวสู่เพิ่นกินนะ หาพาข้าวสู่เพิ่นกินแล้วบัดนี้ก็เลยแบบ ก็เลยเข้ามาสตาร์ทรถ ตอนนี้ฮ้อนมาก ก็เลยเข้ามาสตาร์ทรถเพื่อแบบ เพื่อสิเอาแอร์นะทุกคน ตอนนี้ช่างเพิ่นก็พักอยู่ โอ้ พักอยู่ฮ่มกอไผ่นะ แล้วกิ๊ฟก็จะเอารถไปจอดฮ่มแล้วแหละ เอารถไปจอดอยู่ฮ่ม ตอนนี้สตาร์ทเอาแอร์นิดนึง เอาความเย็นก่อน เบิ่งรถ นี่ รถช่าง ช่าง น่าสงสารมาก สงสารเจ้าของนะ ฮ้อนคักอีหลีเด้ ช่างก็ฮ้อนคือกันแหละ เบิ่งแดด สุโก้ยแดดมาก ตอนนี้ช่างกำลังสิเริ่มทำงานแล้วนะ อ๋อ เบิ่งผ้าคลุม ผ้าคลุมฮ่มดู ผ้าคลุมฮ่มก็มีแค่นั้นนะทุกคน ลูกน้องก็ ลูกน้องมีสามคนนะทุกคน นายช่างอยู่ข้างบนนะ ช่างใหญ่อยู่ข้างบน ช่างมวลแทรกเตอร์นะ พ่อมวลนะ เป็นคนรู้จัก ก็รู้จักกันนะ อันนี้ช่างประจำ รถฮ้าง รถอีหยังก็เอิ้นใส่แต่ลาว <laughs> โทรหาแต่ลาว เอาแล้ว ตอนนี้ช่างก็เริ่มจะทำงานแล้วนะทุกคน เดี๋ยวรอให้ช่างทำงานก่อนนะ เดี๋ยวช่างซ่อมรถเสร็จ เดี๋ยวกิ๊ฟจะเอารถไปจอดไว้ฮ่ม เออว่ะ เกือบ เดี๋ยวเพิ่นเอาแบตเตอรี่ก่อน เพราะว่าเอาแบตแม็คโครไปชาร์จไว้ โอเค ไปแล้ว เอารถไปจอดไว้ เอาเสื้อครอบหน้าก่อน จึงใส่หมวก ไปแล้ว ร้อนมาก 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 ไปหาฮ่มอยู่ก่อนเด้อ จอดรถได้แค่แป๊บเดียวเองนะ รถแป๊บ ขนาดแค่นี้ก็ยังแบบ แดดแบบเอาการมาก ตามจริงอะ กิ๊ฟก็มีอู่เด้ ทางไหนเขาอะ ตามจริงอะก็มีอู่เด้ แขวนอู่ดีกว่า นี่ซื้ออู่มาไว้ มื้อนั้นซื้ออู่มา มาเฮ็ดงานชั่วโมงก็ซื้ออู่มา ว่าสิเอามานอนไง แต่ฝนตกไง ก็เลยแบบบ่ได้แขวนนอน ตอนนี้แหละ กิ๊ฟจะแขวนอู่นอนละ จอดนาน ฮ้อนมากเลย แทนแทนแทน นี่นะคะทุกคน <laughs> อู สิอยู่ป่ะวะ ตรงนี้เอาเหล็กแขวนผ้านะ อันนี้เอาเหล็กแขวนผ้า ต้องอยู่แล้ววะ อยู่ดอกมั้ง เหล็กเส้นบักใหญ่นะ ตรงนี้เอาไม้ขัดแล้วเรียบร้อย อยู่บ่อยู่กะต้องอยู่แล้ววะ